มา กับทักทายสบายดีทุกคน มื้อนี้มากินข้าวนำสลัดเนาะ กินข้าวปุ้นพี่น้อง แล้วก็มี ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งบ้านเฮาเนาะ นี่มีผักกระโดนพร้อม แล้วก็มักแตงมักถั่วเนาะพี่น้อง มามากินเลยเนาะพี่น้องเนาะ หิวข้าวเลยพี่น้อง อืม กัดกับมักถั่วพี่น้อง ใส่กะปิพร้อม น้ำกระปุ้น เฮ็ดเองนะพี่น้อง แซ่บ น้ำกระปุ้นซื้อมา กินกับมักถั่ว คุยแจ่วกะปิ แซ่บพี่น้อง แม่มากินกับปุ้นมันสลัดเด้อ มีติ๊บขาวเลยพี่น้อง ติ๊บขาวใส่กระสอบเลย ซีหมูก้อยกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ อืมครับ ครับหมึกจัง มีผักกระโดนบ้านเฮา บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นผักอิหยังแต่ สลัดเอิ้นผักกระโดนเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเลยมากินน้ำสลัดด้วยทุกคนเลย มีก้อยกุ้งพร้อม ข้าวปุ้นพร้อม ผักหุ่ง ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นผักอีหยังพี่น้อง ก้อยกุ้งฝอยพี่น้องเอ้ย กันมักถั่วนำ แซ่บ มันเริ่มมันเริ่มคุณผู้ชมเอ้ย มากิน น้ำสลัดเด้อ ถึงสิกินคนเดียวก็แซ่บพี่น้อง หมดคำจะบรรยายพี่น้องความแซ่บ ตาเอิงโถเข้าไป อืม นี่ก้อยกุ้งฝอย แซ่บ กินแบบอีอีสาน อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ มีผักกระโดนน้ำ ผู้ใดจะจะเข้ามาเบิ่งสลาเนาะ แต่ว่า เข้าบ่ได้เนาะพี่น้อง ให้เข้าไป YouTube แล้ว พิมพ์คำว่าหล้าน้อย หล้าน้อย Channel นะพี่น้อง ให้ เข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ว่าหล้าน้อย Channel หล้าน้อยเป็นภาษาไทยเออพี่น้อง ภาษาไทยแล้วก็ Channel ภาษาอังกฤษเนาะ แซ่บพี่น้อง จำกะปิไปนำ น้อง อันนั้นทุกคน มาวันนี้ สลากอะสิได้จบคลิปแล้วเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ชาวหลานเด้อ กดติดตามนะพี่น้องขอขอบใจที่เข้ามา ชมเนาะ